มาบัดนี้น้อยยามแม่ เป็นจังไดน้อทานฟังนิทานมาถ่ายเรื่องฝากมาเป็นสำเนียงทำนองกาเด้อเต้นก่อน สมจิตอ่อนแม่นแอวมา บ่ท่านจบเด้อแม่ป่าตอนนี้พาลงก่อนนี้ไผคนเก็บเจ้าคงแนมพร้อมทืนตามาพร้อม บัดนี้ย่อลงก่อนสาวแซวแฟน สาวที่มาเบิงมีไปไทยปึงสึงมีไปนอกคู่ซ้อนหรือนอนเอาเนียงแต่หมอน มีไปนอกพัวดอกซ้อนแฟนนอนกอดมายามหนาวหรือแม่นเอาแต่มือคำนำแต่บ่ายระวังซ้ำมักหมอลำหมอนอลาม มักสมจิตบ่แฟนจ่าให้มาพี่ขันใจแนมได้กันแล้วจังเว้าแม่มเอากันแล้วจังเว้าพอตกลงนอขันมักอายอย่าอายน้องให้ด่วนมา สิมีสุขเด้อทอฟ้าสิลำพายนางลาบสิลำขับไปนางนอนปอนแต่หวานระวังซ้ำมักหมอลำหมอนอลา มักสมจิตบ่แฟนใจมาพี่ขันใจแดมขันแม่นใจเด้อเจ้าแนมบ่แวเลียวเอ่ยแม่นลายพังเด้อละนาง เด้อ โอ้ยนาง เอ้ย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ผมกำนันอ่อนดีใจหลายสิได้แต่งการแต่งงานในลูกชาย จากที่ว่าเป็นกระเทย สิมาเป็นผู้ชายเป็นความภาคภูมิใจของผมเหลือเกิน เดี๋ยวนี้ รอแต่ขันหมากของพอกำนันไอ้พอผู้ใหญ่บ้านสำอางสีมาแล้วก็แม่บังอ่อนสีมา ลูกชายกำลังแต่งตัวอยู่ในบ้านในเฮือนกับแม่มัน เป็นมือที่ดีใจเหลือเกินรอแต่ขันหมากเท่านั้นตอนเดียวแค่
มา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 ลูกหลามา ขบวนขันหมาก
เฝ้ายางไปหลบไป
ใกล้สิหอดเงี้ยนพอกำนั่นแล้วมามาพักกันมา
นั่นมาแต่นอเนาะ
เอา โหแต่ไม่เท่าโหแต่ไม่เท่า
ดีใจเลย
ฮะ ขันหมากมาแล้วเว้ยดีใจขนาดนี้ คือเมามากหลังสันบาทเนี่ย โอ้ขบวนขันหมากวัน ขบวนใหญ่ขนาดเลย
มามาลูกมา
เขาไม่อ่อน เขาไม่อ่อนเราดีใจแล้วฟอดออกหนาโม่พุ่น
เมาหลายก็โม่แต่ว่านี่ก็ได้
ยิ้มอีลายิ้มยิ้ม ยิ้มแม่ลูกลา
ลูกสะใภ้ผู้ขาผู้งามแต่เนาะมื้อนี้เนาะ
ตัวลูกผู้งามกระดอก
โอ้ย แม่ดองกับผู้งาม
พากันกินไรเราสองคนนี่นะ
ลูกสะใภ้ผู้ขากับผู้งาม
กินเหล้ามันจังมวนตัว
หายางดีๆลูกยางดีๆไป
ขบวนบ่าวสาวก็มีแต่ผู้จบๆงามๆ
แต่งแล้วก็แล้วดอกลูกเอ้ย
ยิ้มแน่ลูกยิ้มแน่พร
เอาแฮ่แฮ่
จะเป็นงามนะลูกสาวเจ้าเองค่ะแม่อ๋อ
เอาจากสามรอบคือรอบโบสถ์เลย โอ้มีทุกแบบบาดนี้ มีหอดนางฟ้าบาดนี้
มามาลูกหลานสมค่าจ้างแม่จ้างมาแม่นบ่ งางงามลูกงางงาม เป็นแม่ยาแม่ยิ่ง
โอ้ คักเป็นตาไน
ถ้ามันมวนคักมวนเนี่ย
ลูกลาลูกลามาหอดเฮียนพอกำนั่นเราเด้มาลูกมา
โอ้ ดีใจเสียเหลือเกินปาด
โอ้ยเจ้าพ่อกำนันหวัดดีพ่อกำนัน
เขาดองกะงาม
พ่อกำนันหวัดดีพ่อกำนัน้
โอ ว่าที่ลูกสะใภ้ของพ่อเอา
วัดดีแล้วค่ะพ่อกำนั
ไหวไหมไหวไหมลูก
น
คือปันสิตีมวยแท้
ไหวไหมลูกละ อีหลาไหวไหมลูกไหวงามๆโอ้
โอ้ยเอาบ่ไปหยังบ่ไปหยัง
ไหวได้เท่านั้นจิละ
ค่อยหัดค่อยเป็นค่อยไป
คอยหัดคอยเงี้ยนดอกเท้าลูกคอยอ่ะ
เอา พ่อกำนัน
ฮะ
มันนี่ขบวนแห่กับมาหอดบ้านหอดเฮือนใส่ละเจ้าบ่าวอยู่ใส่ละพ่อกำนันบัดนี้
เจ้าบ่าวกระถาอยู่ในห้องล่อขบวนมาขบวนมาตอนได้กระสีเจ้าบ่าวมาตอนนั้นแม่เขากำลังแต่งองค์ทรงเครื่องให้อยู่
โอ้ยอยากเห็นหน้าจะบ้าเถอะนะ
คือสิรอเนาะ
เอาเอ้ย
ยังหวะ
เอาสมปองออกมาในเท่าเอ้ย
ไปลูกไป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 
โอ้
เจ้าสาวมาแล้ว
ได้ยินเสียงขบวนขันหมากมาแล้วมาลูกมามามาลูกมามา
ยแม่ ให้สมปองแต่งอีหลีเด้แม่
แล้วล่ะ
โอ
แต่งแล้วเนาะ
โอ้ผิดทั้ง
้ย
เจ้าสาว
ผิดทั้งผิด
ไม่อยากไปแม่ แม่
ขบวนขันหมากมาแล้วลูก
เนาะ
เจ้าสาวก็พอดีแต่ลูก
เนาะ
ก็คืองามแท้
มาลูกมามาออกมา
มางามมีอย่างแม่สมปองไม่อยาก
เว้ยงาม
นี่ลูก
ลูก
ลูกข่อยอยู่เนี่ยล่ะ
กันอย่างนี้
มันคือกันอยู่ตลอดเท่าพอกำนัน
สมกันขนาดเลย
หยอกกันแล้วหยอกกันแล้ว
กัน
จังสี่ละลูกเฮานี่ล่ะเขาว่าจะได้ลูกดก
กูสั่งกูสมตัวเท่า
แมนแมน เอาจังสี่สบัดนี่มาพร้อมหน้าพร้อมตากัน
เอาจังไหนพอกำนัน
เอาเจ้าบ่าวเจ้าสาวไปนั่งเขาพระขวัญเลยไปรวบรัด
ไปตัวพ่อเสี่ยวไป
พิธีเสร็จแล้วเร็วๆไป
ลูกหลา
ไปลูกไปลูก
ไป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 ลูกไป
ไปลูกมานั่งมานั่ง
ไปแม่มึงเร็วๆ
มายายปัง
ไปสิได้หลานอุ้มเร็วๆ
พาลูกพาเต้าพาลูกพาหลานเขาพระขวัญ
โอ้ยแม่ยายปั้ง
โอ ย
อาจารย์มาเมาแต่ผู้เดียวแค่มาทางพี่นั้นได้เป็นหยัง
ดีใจครับน้องเมียตัดสินใจเป็นผู้ชายเมียนี่แม่ โอ้ยจะมาดีใจคักนะวะ ไอ้จะเมื่อยน้อง
ไปแม่กำนันเจ้าไปนั่งพุ่น
โอ้ยพระขวัญ
โอ้ย
ใกล้ๆ
เขาสีลม
แม่ป้าปัง
ฮะ
พระขวัญเขาสีลมเนี่ยไปนั่งดีๆ
เอามาขวัญสิ
เอาเถาพอเจ้านั่งก่อนเถาพอ
เอาเถอะพ่อนั่ง
โอ้ยดีใจดีใจ ลูกเต้าสิได้เป็นฟังเป็นฝา
เอาลูกหลานถือไว้
เอา ใส่ละพอพามไปทั้งใดบัดเนี่ย
เอา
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 พอกำนันบ่ได้หาไว้บ่พอพามนั่นน่ะ
เอาก็ว่าแม่ทั้งเจ้าสาวสิเอามาน้ำแม่
โอ้ยแต่แห่เจ้าสาวมามันกับผิดพอแห้งแล้วว่าแม่นพวกเจ้าสิเตรียมไว้ถ่าเฮ็ดจังไดล่ะ
เฮ็ดจังไดล่ะ
หาทำไม
ขอให้ยินว่าเมียหมอพามออกลูก
เนี่ยหมอพามออกลูก
แม่น
ห่วยบ่ได้เด้มันงานมันสิห่างเด้ผู้ใดเป็นผู้ใดสูตรเป็นโอ้ยลูกหลานยังดีๆครับ
ว่าจังสันบัด
เบิ่งลูกเบิ่งเต้า
ผู้ใดล่ะสูตรเป็น
ได้เลิกได้ย่ำเราได้โถแม่
เอามาจะสิเจ้าก่อนไปงานนั่นไม่ไงอันไม่ใจแล้วสู้ขวัญลูกเล่ามือนั่น
อยู่ไส
เสียงดิพ่อใหญ่จ้อยนี่ล่ะ พ่อใหญ่จ้อยก็เคยเลยเห็นเป็นอยู่นี่
จอยใส่อย่า
นี่
มาสร้างว่าใช่ฮะเนี่ย
อาจารย์ก็เฮ็ดเล่นซื่อ
บ่เสียหรอกจะเฮ็ดเป็นอยู่จะมาตัวข่อย
ๆเอากระเทยสู้ได้อยู่บ่
ได้
เอาละเอาละ
จอยจอย
มือนั่นเจ้านี่ล่ะเป็นผู้สู้นั่น
เอาจังสี่เอาจังสี่เอาจังสี่ งานข่อยบ่มีพิธีหรือตองอย่างไรง่ายๆ ถือว่าบุญบ้านเฮางานบ้านเฮา
แม่
งานลูกงานหลาน
เอาเจ้านั่นละ
กันเอาคอยก็อย่าลืมเด้อผูกแขนพอพามนะ
นั่นนั่น ปานนั้นว่าบ่เป็น
ห่วงดอก
เอาจังสี่
เป็นเน่อยู่ดอก
เอาจังสี่มายืนทั้งหลังหลานซะไป
ข้างหลังบ่
สู้คนยังไง
ป้า
เอาสิจัดให้สิจัดให้
เห็นแก่เงินได้เนี่ย
เอ้ยตรงนี้ก็ได้นี่ได้กับปากไปข้ามสูตรขวัญ
แต่ว่ามันได้แน่อยู่นั่นล่ะ
เอาคันได้กับปากว่าต้องหาใบล้านมากกันแล้วกันเอา
จ้า
ปากเป่าหรือพ่อพามจริงอยู่แล้ว
จ้า
สมมติโตเจ้าของเป็นพ่อพามเด้อ
เป็นพ่อพาม
ตอนนี้เจ้าของมาเป็นผู้ยิ่งเด้
ครับ
เอาพาลูกพาหลาน สู่ขวัญให้ลูกให้หลาน
เอาไป
นั่งไหม
อันเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวตั้งใจให้ดีๆเด้อ อ้าวว่าตามพ่อพามพ่อพามสร้างหยังก็ต้องเฮ็ดตามพ่อพามเด้อ ไอ้ยกมือขืน
พ่อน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 บ่แม่นจัง
เอา
บ่แม่นลูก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 
สั้นลูกหลา บ่แม่นยกจังสั้น
ยกจังไหนแม่พอตรงนี้
โอ้ ย
ยกมือไหวไหมลูก
ยกจังสิยกมือไหวแม่
ยกมือแม่ลูกยกมือ
นี่แม่
ลูก
ไหว
นี่แม่
ไหวงามงามไหว
ยกมือไหวนี่แม่
อันนี้ผมว่ายกมือไหวเนาะยกมือ
งามงาม
เอายกมือไหว
ขึ้นเนาะ
ไอ้ยกมือไหวงามๆเดี๋ยวพอพามจิพาวาง
จังสั้นละจ้อยเจ้าก็ได้
คุณพ่อคุณแม่ไหวน้ำบ่นี่
ไอ้ยับมาใกล้ๆกันสักก่อนเอา ขาเท้าหน่อยใกล้ขาหน้ามือกันนะ ก่อนสิสู้ขวัญ
โอ้ ย
ลูกหลา
อีห่านี่แม่
ไม่หยัง
มึงคือเรื่องมากเหรอ
มึงเรื่องเฮ็ดจังไหน
กูสิกอดข้อหอมแก้มมึงบาด
วาย
ลูกหลามาท่านได้หอดยามลูกหลามาท่านได้หอดยาม
นั่ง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 
ใจเย็นๆมันบ่ทันฮอด
มันก็ใจหอนกันแต่ว่า
นั่งนั่งนั่ง
ไม่จะหอมแก้มข่อยเนาะ
มึงก็เรื่องมากเหรอ
โอ้ย
อีกระเทยหัวโปกนี่
ไม่หยัง มีหาขีผาขีตัว
เอานั่งลงลูกนั่ง
เอาละลูก
อีกระ
ลงนั่ง
เอาละเอาละ
เทยหนาปลารด
ลูกหลา
จะว่าเรื่องนะผาขีตัว
นั่งลูกนั่งนั่งนั่ง
พ่อนพ่อนพ่อนนั่งลงมันจะขายหน้าขายตาพ่อกับแม่
เอาลูกใจเย็นเย็น
ใจเย็นๆ
ลูกหลา
ใจเย็นฟังเสียงพอพามสะ
สมปองใจเย็นๆลูก
เมียหอมแก้มมันก็ดีตัวลูก
ก่อน
พ่อก็ยังมาลูกบ่มากเนาะ
อ้าวยกมือขึ้นลูกมือขึ้นเลิก
เอายกมือไหว้ลูกยกมือไหว้
เอายกมือ
อ้าวฟังเสียงพอพามเด้อบัดนี้ อ้าวนะโมตัสสะภะคะวะโต พอพามบัดได้กินน้ำอยู่ อะระหะโตสัม มา น้ำอยู่ไหนน้า สามพุทธัสสะ
ไหว้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุท ธัสสะ ละวาสีสีว่ามือนิ่ม เบลเมสันวันนี้วันเทศเสียยุตโศก โศกอันนี้แม่นโศกแม่ใหญ่จานขันบ้าขันอันนี้แม่นขันแม่ใหญ่กะเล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  เรา
เสียงดีเนาะ
ตกแต่งแล้วจังย่อมา เราว่ามาเด้อขวัญเอ้
มาเด้อขวัญ
ยมาเราว่ามาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ
ขวัญเจ้าไป้อยู่ให้เจ้ามา
ย
ขวัญเจ้าไปอยู่หน้าก็ให้มาเรียลายเรียลาย อ๋อก็จะได้ทอนนี้ละเด้อพ่อพามอาบัดนี้มาผูกคอต่อแขนเอาลูกไพ่ลูกเคยฉลา
เอาฝ่ายผูกแขนเขาอยู่ใส่ละ
ฝ่ายผูกแขนอยู่ใส่มาผูกเอา
บ่ได้เตรียม
บอกกำนัน ฝ่ายผูกแขนกับบ่ได้เตรียม
เฮ็ดจังไดล่ะฮะเนี่ย
ฝ่ายผูกแขนกับบ่ได้เตรียม
เห็นแต่ผ่าเข้ามามีผ่าเข้ามาไหมผูกแน่นๆผูกแขนๆเนี่ยไม่ได้อยู่น้ำกันโดนๆรถพอ
เอาง่ายๆจังสั่นเลย
เท่าผูก
มึงก็เว้าดีปันผู้เฒ่าเนาะน้องเนาะ
ผูกคอมันจองใส่กันขึ้นมาหน่อยนี่ไปยังพอ
มันก็สิขังอยู่ได้ล่ะเนาะเนาะ
แม่ละแม่
เอา พอพามบาดนี่ผูกแขนให้ลูกให้เต้า
เป็นลูกผู้ใดล่ะฮะ
ลูกเจ้านั่นแหละแม่
มันแม่นอยู่ติ
แม่ พอพามสิผูกแขนให้ อยู่น้ำกันให้อยู่มัน
พ่อจอย
จ๋า
จอยอย่าผูกแน่นหลายเด้อ
ไปหยัง
ยามแก่มันแก่ยัง
จังสันเจีย
ผูก
บ่เป็นหยังดอก
มึงขี้เดียดไผกระเทยหัวโปกปากคอ มึงมากูบ่ขี้เดียดมึงตี
ยามหอดยามนั่นไงเด้อ
ของเบอร์นี้ของดีกันไปใส่เด้อลูกเด้อ ไม่เลยจะไม่จะไปกันอยู่ยังไม่ละมั่มลำรักกันได้ลำลำเรื่อยรวยอยู่ดีมีแห้งอยู่น้ำกันอยู่ตลอดรอดฟัง
พ่อจอยปวดแขวตี
เชื่อแล้ว โนเท่าแล้วแล้วว่า
พอจอยไปได้พอจอยกันได้สาว มาล่ะมา
อย่าผูกแน่นเด้อมันแก่
อยู่น้ำกันจนเฒ่าจนแก่ให้ออกลูกแพ้คือกระปูย่ำนะเด้อล่ะ
อย่าว่าหอดย่ำมีลูก
ให้หักกันจน เข่าน่ะถือไม่เท่ายอดท้องกระบองยอดเพชรว่าสั้น อยู่น้ำกันมันเย็นๆจะพากันตายไว้เด้อ
ลูกหลาวัดดีพอพาม
พอพามก็บ่มีผู้
หมอพามแล้วลูกหลา
หมอพามก็บ่มีผู้แขกผู้แขนให้
เอาบาดนี้
ก็สิได้ส่งเข้าห้องเข้าหอตัวน้องพ่อกำนัน
แม่นตัว
ส่งเข้าห้อง
เข้าหอเลยเข้าหอเลย
เจ้าสาว
เข้าห้องเข้าหอ
ไป
แล้ว
มาเอาหมูไปเข้าหอเข้าห้องเร็ว
ไป แม่ มันแก่ยาก
ว่ายากดอกลูก
กะซอยกันแก่
ซอยกันแก่ตัว
ให้ซอยกันกับมันเนี่ย
เอาละเอาละให้ฮักกันแพงกันเด้อเป็นฟังเป็นฝานักนิดเบาหน่อยเอาไปให้สึกกันและกันเด้อลูกเด้อ ต่อไปสิเป็นผู้ชายอันนี้ก็ให้เป็นผู้ยิ่งแท้อย่าให้เป็นหินแห่เข้าใจเนาะ
ครับ
พ่ออยากได้ลูกได้หลานได้บาดนี่
อยากได้ลูก
สมปองกูอยากเห็นหน้าลูกเมื่อมึงเฝ้าเฮ็ดเฝ้าได้ลูกได้หลานได้อีห่ามา
เราถือใจแม่
ไปไปไปเข้าห้องเข้าหอไป เข้าห้องเข้าหอซะไป
ได้ลูกผู้ชายเอามาให้กูเลี้ยงได้อีหมอ ไปลูกไป
มึงอย่ามาไก่กูเตี้ย
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
หอละหอไปไป
ห้องลูกห้องห้องห้องลูกห้อง
โอ้ย
เฮ้ยกูกับขี้เดียดนี่กับไทยหัวโปกเอ้ย
ยาน่ะพาขีดตัวเอ้ย
เอา ใจ เอาทำใจทำใจ
ว่าจังไหนล่ะพ่อกำนันข่อยจะว่าดีใจคักแท้
บัดนี้ละ
ก็มาเป็นแต่
ข่อยได้ขึ้น
คอยอยาก
ได้ลูกไว้แท้
ฟังขึ้นฝาเนี่ย
เห็นหน้าหลานมันสิเป็นผู้จังใด
นี่ล่ะเพิ่นว่ามันสิได้ลูกดกมันสิได้ลูกดกมันเป็นจังซี่ล่ะ
ใช้เรา กันนะ
เอา
มันสิได้หัวปีตายปีปุลใครว่าเต่า
ข่อยว่าน่ะนะ
เมื่อแรงเอื้อนพี่เอื้อนน้องเขามาฉลองซะ
แม่นอยู่
มากินเลี้ยงอยู่บ้านคอยนี่ละ
ดีใจหลายตัวข่อยก็ดีใจ
ขางัวขางัวขากล้วยขาหมูลาบสู้กันกินมื้อนี้เป็นมื้อที่ดีใจ
ข่อยคือเมาบัดเนี่ย
ที่ลูกชายข่อย สละความเป็นโสดเป็นผู้ชายแท้
พ่อกำนันค่ะ
ไม่หยังหัวเขียว
ข่อยสิขอยืนคำขาดเด้อค่ะ
ว่า
คันได้ผู้ชายตุข่อยสิพากันเลี้ยงเองแต่คันได้ผู้หญิงอาตเมมันสิไปใส่ผู้ใดสิเลี้ยงข่อยบ่เงิน
โอ้ ยแม่สิเลี้ยงเอาดอกได้ผู้ชายผู้หญิงก็ได้
โอ้ยน่าสวย
อีหลง เมายังมาเก่งใจแม่มึงนะหลง
คันได้ผู้ชายเด้อ ผู้สิเฮ็ดคอกไว้คือหมูนี่สิบ่ให้สู้เขามาอยู่บ่ให้สู้เขามาใกล้หลานกูสิเป็นกระเทยคือสู
พ่อมันเป็นยังไงกันเป็นสลับพ่อ
ตบดิ
โอ้ยบัดได้แท้สิเป็น
เท่ากระไดเท่า
กำนันนี่ล่ะเนาะ
เดี๋ยว
ไปป้าไปนอนเมา
ไป
ไป
เราไป
หากินข้าวกินน้ำไป
หากินข้าวกินน้ำ
กินเขากินน้ำ
มวนเสให้ห้ากันบัดนี้เฮา
ตัวเนาะ แล้วพิธีบ่แห้งแล้วแม่ข่อยก็หิวข้าวอยู่ได้เด้อเนี่ย
แมน ไป
ข่อยก็ว่าจังซั่นล่ะเฒ่าแม่
ไป
โอ้ยอีหลงเอ้ยหลง
อีแม่ไอ้หลงลูกผู้ใด
ลูกผู้ใดบุ ลูกผู้ใดก็ซ้ำหัวมันถอจอย เพิ่นว่า อริยสัจว่างไว้ เกิดขึ้นเพราะสมุทัยเป็นไปได้หลายอย่าง นิโรธส่วนเป็นแนวทาง มรรคผล นิพพานังเกิดขึ้นจังพาได้พบญาณ สันดานจิตบอยู่นิ่งจึงเป็นสิ่งให้มัวมอง แนวสิดับกองทุกข์แม่นทำพุทโธเจ้า เฮาทั้งหลายบ่หลุดพ้นยังเป็นห่วงกังวล อยู่ในห่วงกรรมเก่า เที่ยวสงสารหลายเราเวียนเกิดตายบ่แล้วจังทำสร้างก่อเวร พยายามให้หลีกเว้นให้พ้นปองของอาบาย เมตตาสัตว์ทั้งหลายอย่าผูกเว้นกันไว้ สาเพสาตา อาเวลาหนตูมีในใจเฮาแล้วมโนนายบ่แป้วดัง อยากสิเอาตัวอย่างคือพระพุทธเจ้าโพกวงห่มงาม ลูกสิซ้ำสัวซาให้ถือว่ากำเจ้าของ ลองติดตามผลงานชาวคณะต่อไป เด้อพี่น้อง ไปพอไป
ไปหากินข้าวกินน้ำบัดนี้
ไปเฮาหากินข้าวแม่ดอง
เอาไป
พี่น้องเอ๋ยนี่คือนิทานไม้ต่างลำคำต่างสีใกล้สิฮอดบอนอวสานแล้วฝากพี่ฝากน้องติดตามเด้อพี่น้องเด้อตั้งแต่สมปองได้แต่งงานแต่งการกับสาวพร จนสาวพรตั้งครรภ์มีลูกนำกันแต่ว่าจิตใจของสมปองนั้น ยังห่วงหาอาทรกับอายผูกใจเจ็บกับมนชัยแล้วก็เอี่ยบัวไข่อยู่ตลอดเวลาแต่ว่าทางมนชัยกับบัวไข่นั้นเหตุกิจการอย่างกับว่าลำรวยกับว่าเจริญรุ่งเรื่องขาดทุนยับเยินทุกหลายแต่ว่าตอนนี้ทางสมปองกับสาวพรนั้นเกิดได้เป็นเศรษฐีค้าขายร่ำรวย ทางมนชัยกับบัวไข่ว่าจะไปยืมเงินน้องจักสิว่าจังไดไปจ่าเว้าเบิ่งดูสมปองเอ๋ยสมปองเอ๋ย มวนม้วนกับไม้ต่างลำคำต่างสีต่อพี่น้อง
สุขอารมณ์เรื่องลาง ได้มาซอยฉลองงานสถาทาน ผู้ใจบุญอุ่นอุลางยามมาพอ เจ้าภาพรอคอยตอนอ่อนซ่อนงานคนแน่นอัง มโนหวังพบพ่อลุงป้าให้ดังใจ หนทั้งไกลแม่นห้างยืน บ่มีวันขั้นไปหาเรื่องล่าค่าเป็นกันเองบ่แม่นผมมันคุยโม ละพ่อโตประทังไว้อาศัยแฟนเป็นแรงใจ เชียหลานไว้ยาเฝ้านาย หมอลำหมูมีหลายฝากตาใหญ่คอยยอง เชียหลานไว้ อย่าปล่อยวาง นี่น้อง พี่น้องเอ้ย สมุนีสมปองนะ มีความสุขอยู่ประมาณหนึ่ง ร่ำรวยเงินทอง ถือว่าเป็นมหาเศรษฐีก็ว่าได้ ก็อยู่กับนางพ่อนั่นล่ะ ใกล้แล้ว เมื่อเกินอีกเดือนกว่า ผู้ขาก็สิมีลูกแล้ว <laughs> ร่ำรวยเศรษฐกิจบ้านเมืองก็ดี ปล่อยเงินดอกดอกพี่น้อง แต่ว่า ในหัวใจสมปองนั่นนะ เป็นห่วง ไอ้มนชัยเหลือเกินได้ยินข่าวแล้วเหตุเศรษฐกิจหยัง ทำธุรกิจหยัง ก็พลาดพัง เงินคำกำแก้ว ที่พ่อกับแม่เคยแบ่งให้ก็เบิด
พี่มน
แต่สมปองเอง ก็มีความในใจ
พี่มน
เนื่องจากว่าไอ้มนนะ
ลองไปถามมึงไอ้ ว่าขึ้นไปเบิ่งก่อนเนี่ยเอาสมปองนี่อยู่บ่นี่ติล่ะ
ทำกับสมปองไว้
ส่งสิอยู่บ้านอยู่ได้บ่ไข
เก็บไว้ในใจมาตลอดวันเถอะ
แม่นบ่ไอ้ว่านั่นนะ
แม่นไปเฮาขึ้นไปเบิ่ง
ให้ยังสั่นบัวไก่ลองเอิ้นเบิ่งซะก่อนเนาะ
ตอนนี้ตรวจบัญชีเบิ่ง
ไปเจ้าลองไป
อ้
สักก่อน
เสิร์ฟเบิ่งก่อน
าว อาสมปอง อาสมปองอยู่บ้านบ่เนาะ ไปทางไหนคือจังเป็นมิตรจังมีเด้
เสียงผู้ใดเนาะ
พี่มน
อยู
ว่าขึ้นมานํกันติเดี๋ยว่นี้
มาเปิดประตูเข้ามา
ไปน้ำกันนี่ล่ะแต่ว่าขอยสิอยู่พี่ดอกให้เจ้าเข้าไปถามมันก่อนเด้อ
อย่าลืมถอดเกิบในเด้อล้างตีนพร้อม
มันแม่นบ่ล่ะบัดนี้พี่มน
โรคไข้ไข้เจ็บแห้งหลาย
อาสมปอง
คิดบัญชีอยากได้จักบาทจักเบี้ยก็บอกมา
อาสมปอง อาสมปองพี่นางตอก
เอ้าพี่น้องเฮ้ยมาเป็นผู้ใด
เอา
ศัตรูเก่าข่อย
พี่มน
ยายบัวไข่พี่นางข่อย
เจ้าเว้าไปสัก
ศูนย์กระดอกกระเดียด
มันคือบ่ล่ะ
ก่อนเนาะ
เนาะ
พี่มน
คือบ่คือก็อ้อยเอาสักก่อนเดี๋ยวขอยสิไปเว้านำคนดอก
มาอย่างเนาะ
อาสมปอง
อ้าว
อยู่บ้านอยู่ตัวนี่แม่พี่นางว่าแม่นบ่อยู่ที่สันดอก
ยายบัวไข่
จ้า
ปาดปุลูปุลุยเนาะ คือสิผู้ดีให้คือสิสมใจนึกคือสิได้สุยางสุแนวเนาะ
อาสมปอง
มาหยังล่ะเดี๋ยวนี้มาหยังเกาะ
อัน พี่มน
มาผู้เดียวบอกคือมาจังใดสิเด้
อ๋อ มามื้อนี้กับมาน้ำกันนั่นล่ะ
มาน้ำกัน
จ้า
มากับผู้ใด
มาน้ำกันกับไอ้เจ้าแม่ไอ้มนชัยนั่นแหม่
ไอ้มนกับมาจี
จ้า
อีหลีบ่
เอาสิตัวไปอย่างนอ
อุ้ยไอ้มนกับมา
ผู้ใดสิกล้ามาผู้เดียวจังสันเนาะมาหาเอาก็ได้
ไอ้มนกับมาอุ้ย แป้งพับข่อยกับบ่ได้เอามาอีห่าน้ำน้องข่อยไปถิ่มเบ้อ แต่สั่งขักกันยังวะ
เอา
งามหมด
สมปอง
นิ่งนาแค่มันยัง
เอา เจ้าเป็นหยังเดี๋ยวนี้
บูบรูทครีมดูแลผิวใต้วงแขน สูตรไม่มีสีสังเคราะห์และสารพาราเบน ยังมีส่วนผสมจากธรรมชาติ ช่วยบำรุงผิวใต้วงแขนของคุณ ทำให้คุณมีผิวใต้วงแขนดูเนียนนุ่ม น่าสัมผัส และมีความมั่นใจมากขึ้น สนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อได้ที่หมายเลข 089 200 9988